สาธุขอให้สอบผ่าน สอบผ่านทุกวิชา สอบเข้าระยองเวท
เล่นของอะค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ mam mam channel จะพามาปลูกป่ากันที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ค่ะ บริเวณทางเข้านะคะ ก็จะมีปั๊มปตทแบบนี้เลย ทางเข้าก็จะมีเหมือนลูกโลกนะคะ บริเวณด้านในเนี่ยคือเป็นในเครือของปตทนะคะ เขาจะมีหลายอย่างมากเลย ทั้งโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะคะ ศูนย์วิทยาสิริเมธีนะคะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้เนี่ยแหม่มเห็นเขาเขียนป้ายว่าเป็นสำนักงานใหญ่ EEC นะคะกำลังก่อสร้างกันอยู่ค่ะ
เราก็กลับแล้วนะ
มีวังจันทร์วัลเล่ด้วย ส่วนศูนย์ป่าเรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะ กว่าจะถึงทางเข้านี่ก็
ไหนอ่ะมีคนเปิดให้เราปะเนี่ย
ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ จะบอกว่ามีแอบหลงด้วย
ฮะ นี่ไง
เข้ามาด้านในเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เลี้ยวขวา2 ครั้งนะ
อ่า
มีนกด้วยเนี่ย
คะแล้วก็เลี้ยวซ้าย1ครั้ง ก็จะถึงบริเวณศูนย์เรียนรู้
ก็เลี้ยวขวาเลี้ยว
นี
ค่ะ
ซ้าย่
เลี้ยวขวาแล้วก็ขวาอีกครั้งนึงใช่ไหมน้องยิว
ข้ามสะพานไปแล้ว
ใช่
ข้ามสะพาน
ก็เลี้ยวขวา
โอ้โหนี่เราจะไปกันไหนกันเนี่ย
แล้วก็ขวาข้ามสะพาน
นี่เรามาไหนกันคะเนี่ย เข้าป่า
โอ้ข้างล่างสวย
มีบัวใช่ไหม
ซ้ายทีแล้วก็ซ้าย
โอเค
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
ขวาก่อน
ขวาก่อนใช่ไหม
ขวาก่อน
ขวาอีกหนึ่งครั้งใช่ไหม
ขวาอีกหนึ่งครั้ง
ขวาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ซ้ายใช่ไหม
แล้วก็ซ้ายใช่
แล้วก็ซ้าย
โอเค
โอ้ต้องมีซ้าย
ซ้ายนะโอเค สองขวาหนึ่งซ้าย
เรามาวนดูก็ไม่เห็นอ๋อนั่นไง <laughs> ใช่ไหม ข้างบนนู่น เขาให้รถขึ้นได้ปะเนี่ย <laughs> เออนี่แหละอาคารแบบนี้ ที่วันนั้นมานะ
ไม่มีคน
นี่เราจะมีมุมถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ มันจะมีเขาสวย
น้องยู เราจะหลงทางวะเนี่ยเรามา
<laughs>
My God, oh my God, oh my God
นี่นี่นี่ ถึงแล้วค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราอยู่ที่ป่าวังจันทร์ค่ะ
รวมถึงฟื้นคืนผืนดินทรายที่แห้งแล้งให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลาย
น้องๆจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะมีสีเขียว3เฉดสีที่ต่างกันนะคะ รู้ไหมว่าตรงนี้อากาศเป็นยังไง บางทีอาจจะดูแล้งๆแต่ว่าเขายังไม่ตายนะคะ ก็ยังโตได้อยู่ค่ะ ก็ป่าผลัดใบในไทยจะมี2อย่างค่ะ คือป่าเต็งรังกับป่าเบญจพรรณที่ออกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะคะ เตี๋ยวเลียงผาไม่ได้ต้องใช้หมูแทนก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงค่ะ อันนี้เป็นหรือเปล่ารักธรรมชาติอยู่อย่างเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างฤาไน มีอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาค่ะ แล้วก็มีสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพด้วย ถ้าเกิดว่าสนใจอยากลอง ก็จะเห็นว่าด้วยวิธีนี้ แค่3 ปีป่าก็ขึ้นเต็มแล้ว เพราะว่าเขาทำให้ต้นไม้โตเร็วนะคะ แต่ว่าจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่เพราะว่าการจะทำเนินดินแบบนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ ศูนย์เรียนรู้ของปตทจะมีอยู่3ที่ค่ะ
อยู่ระวังตก
มองกล้องมองกล้องหน่อย
อยู่ระวังตกนะยืนดีๆ
ใช้พื้นที่เพื่อการรักษาระบบนิเวศแล้วก็ทำเกษตรไปในตัวได้ด้วย
อะไรอ่ะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือป่าไม้ผลกินได้ค่ะ ในพื้นที่เราก็จะมี
นี่ต้องเดินไปไกลไหมคะ
ตามไปพัน
ประมาณกิโลนึง
ล้านเลย
กิโลหนึ่ง
ตามพันล้านเลย
โอ้ยเขามีคนดูแลแล้วค่ะ ไปคุยกับพี่เขาเลยนะคะ มีเพื่อนไปด้วยแล้วหนึ่ง ไปปลูกป่ากันค่ะ อันนู้นผู้นำแถวหน้านะคะ ยังค่ะยังไม่ถึง อุ๊ยเราว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ อ๋อเห็นมีพี่เตรียมก้าไม้ไว้ให้นะคะ ร้อนแล้วค่ะ วันนี้ยังดีแดดไม่ค่อยแรงนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะ
<laughs>
วิ่งอย่างเดียว
ต้นอะไรบ้างใครรู้บ้างค่ะ
รู้จักไหมอิว
เป็นต้นไม้ที่ ในโครงการระหว่างทางจะเห็นเป็นดอกสีม่วงๆค่ะ
ตะแบกนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตะแบกนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในวงเดียวกันออกดอกแบบเดียวกัน แต่ว่าแค่ดอกมันใหญ่กว่า ก็คือต้นนี้ก็คือต้นอินทนิล
อ
เป็นอินทนิลบกื
ม
มะกล่ำต้นค่ะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกัน
รถมาแล้วเนี่ย
ใบต้นคำโมกหลวงค่ะ เป็นไม้ทางภาคเหนือทำมาจาก
เดินลงมา
ทองคำค่ะที่เป็นดอกสีเหลือง ดอกเขาจะออกสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมต้นไม้ประจำจังหวัดของหนูนะคะ ชื่อต้นกระทิงหรือว่าสารพีทะเล
สารพีทะเล
ทะเล
ใช่ค่ะใบมันค่อนข้างที่จะ
ความรู้ที่เราได้จากนี่นะคะ
สารพี
ต้นไม้ประจำระยองคืออะไร
อันนี้ต้นไม้ชนิดนี้น่าจะจำง่ายที่สุดเพราะว่าใบมันค่อนข้างที่จะแปลกเส้นใบมันจะชิดเรียงกันเลย
โอเค ไปเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าค่ะ มันปลูกไปยัง
ธนิน
หืม
เราไปเอาช้อนมาโอเคนี่
แบ่งกัน
โอเคน้องอิว
โอ้ร้อนเนี่ย
น้องอิวเจาะถุงให้ขาดก่อน
เจาะถุงให้ขาดโดยไม่ให้โดนราก
ฉีกขาดใช่เอามานั่งลงยืนตรงนี้ฉีกลงเอาฉีกเอาฉีกเลย
ฉีกแค่เป็นสีขาวอ่อนแล้ว
นั่นน่ะขาดแล้วโอเคดึงออกเลยโอเคแล้วก็วางลงไปวางลงไปแล้วก็
เขาจะตัดใบตรงนี้ใช่ไหมคะ
มัดแล้วอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็รัดปืดอย่างนี้พอแล้วโอเคเอาช้อน
ช้อน
กวาดลงไป
โอ้โห
ลงแรง
ดินแข็งเนี่ย
ฮะดินแข็งเหรอลุงแดงคุยไอ้ลุงแดงทำให้เกียร์แล้วก็เอาตื้อลงไปเอาผูกเชือกแค่นี้ก่อน
แก้
โอเคนั่นแหละโอเคเอานี้แหละโอเคตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ตรงกันก้านหน่อย
ได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กี่ต้นแล้วคะ
สองแล้วนู่นอีกโอ้ย
นี่อันนี้
สองต้นแล้วเอาไปบนเนินเลยใช่ไหมลูกโอ้ปีนเขาค่ะ
ปีนเขาค่ะปีนเขา
ปีนเขาไปปลูกต้นไม้
ต้นก็ภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน
ได้แล้วใกล้แล้วชี้ก็
เราจะปลูกกี่ต้นดี
ปลูกไปหมด
ค่ะ
มาสี่คน
มองกล้องหน่อย
1 2 3โอเคสวย
ใช่
ตั้งตรงเอ้า
นั่นแหละโอเคดึงปืด
จับถุงของต้นไม้เข้ามา
ตามขั้นตอน
นี่เชือกแก้เชือกก่อนแก้เชือกก่อน
มีกี่ต้นแล้วเนี่ย
สี่แล้ว
ต้นที่สี่แล้วนะคะ
สี่คนสี่ต้นแล้วเอาปลูกเพื่อ
คนละต้นนะ
ป้าด้วยโอเค
เหยียบยังลูก
เหยียบแล้ว
เหมือนกันไหม
ที่บ้านมีไหมคะลูก นี่เป็นตะเคียนใหญ่
อันนี้อะไรคะ ตะเคียนเหมือนกันไหมคะ
ตะเคียนทอง
อันนี้นะ ก่อนปลูกก็ต้องสาธุก่อนนะ
โอเคสาธุก่อนเก่งมาก
โอ้ยน้าแหม่มจะไหวไหมเนี่ย
สาธุ
นั่นแหละ
มาปลูกกันบนเนินเลยค่ะ
ได้นะ
ให้หนูสอบเข้ากำเนิดวิทย์ได้
อ้าเข้าใจขอนะเนี่ยอิว
ระยองวิทย์ได้ก่อนเถอะพระเจ้า
เอาระยองวิทย์ก่อนแล้วก็มากำเนิดวิทย์ใช่ไหม
เฮ้ยแก้มัดก่อนแก้มัด
ผูก
เออ
อธิษฐานด้วย สาธุ
สาธุขอให้สอบผ่านสอบผ่านทุกวิชาสอบเข้าระยองวิทย์
เล่นของแล้วค่ะ
สา
ถ่ายคลิปเขา
ธุ
ถ่ายคลิปตอนขอดิ มามา นี่เอาจิกจิกมานะ
ร้อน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 
ไอ้ต้นตะเคียนอีกแล้ว
โอเค นั่นแหละ ขอไปเลย
โอ้ยร้อน
ขอ
ร้อนมากค่ะ
สาธุขอให้ใครสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆสอบผ่านทุกวิชาเฮงๆรวยๆ
โอเค
คิดอะไรขอให้สมปรารถนา ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ สาธุ
โอ้ยต้นสุดท้าย
ดึงเลยทวด
โอ้ย
นักขี่ภายในป่านี่แหละว้าว
ว้าว อันนี้ดอกอะไรคะเนี่ย ช้องนาง
ช้อนนางน้องนาง
ช้องนางสวยจัง
ช้อนนาง
ช้อง งองูงองู
อ๋อ อ้าวอันนี้หลุดแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็พาเด็กนะคะมาสนุกสนานกันได้ค่ะสำหรับที่นี่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะ
หมดแรงแล้วเหรอคะ
จะป่วยปะเนี่ย ตากแดดนะ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
มาอีกไหม
มาอีกอยากมาอีก
เดี๋ยวมาแคมปิ้งกัน
หรือทางวานนะคะ
มาดูนก
มีไม้แคมปิ้งเหรอ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อย